สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ 2525 เนาะ มันมาติดหน้าร้านเลยนะครับ อันนี้KSR ตัว new นะครับใหม่เลย ป้ายทะเบียนยังไม่ได้นะครับ น้องเขามาติดเองเนาะ ไมล์รถอยู่ที่720 กว่าโลเนาะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาจะใช้เหล็กแหลมๆนะครับแทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บบิดรูกุญแจเลยพังก็เลยสตาร์ทรถหนีไปเลยเนาะ ดังนั้นพวก Honda เขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจมาเพื่อไม่ให้โจรมาตอกแต่นี้แก้ไม่ได้ละโจรไม่เลยเองเปิดได้หมด การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับ ผมจะกดล็อกให้ดูนะครับ ตึ๊กตึ๊ก กด2ครั้งนะครับกดปุ่มล็อก2ครั้งตึ๊กตึ๊กใครโดนรถ รถจะไม่ร้องนะครับการขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนก็จะร้องละ ของผมจะไม่ร้อง ขี่รถตากฝนเลยก็จะไม่ร้องละ ของผมนี่จะไม่ร้องฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะไม่ร้องละใครโดนรถอะไรก็จะไม่ร้องการขโมยทั่วไปใครโดนรถหน่อยก็จะร้องนะเขาเลยรำคาญกันเนาะ การขโมยผมมันจะร้องต่อเมื่อ มีคนใช้กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจ แทงปุ๊บบิด รถตามไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นแต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะครับขี่รถตากฝนได้เนาะการขโมยทั่วไปรีโมท โดนน้ำฝนแล้วก็พังแล้วเนาะของผมรีโมทมันกันน้ำไว้เนาะมีเป็นซีลอย่างหนาเลยน้ำไม่มีทางเข้าได้เลย ขี่รถตากฝนได้เลยนี่ข้อดีของอีกอันนึงเนาะเดี๋ยวผมจะสั่งงานสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับเดี๋ยวน้องลองสตาร์ทรถทางกำดูก่อนผมจะกดปุ่มไฟฟ้านี่2ครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊กนะครับเกียร์ว่างขึ้นเลยนะครับเห็นไหมกดตึ๊กตึ๊ก ลองสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทติดเลยโดยไม่ต้องใช้กุญแจรถนะครับถ้าจะดับเครื่องก็ กดปุ่มปลดล็อกนะครับรถจะดับเลย แต่ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีคนใช้กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจรถเรา บิด แต่เราเห็นพอดีนะน้องลองสตาร์ทสิเขาขโมยไปเนาะ พอเราลืมล็อกรถเขาขโมยไปพอดี ขี่ไป เฮ้ยเราเห็นพอดีเฮ้ยมันขโมยรถเราแต่รีโมทมีที่เรานะครับ ระยะ100 เมตรนะครับให้กดไม่เกิน100 เมตรนะครับให้กดปุ่มล็อกที่รีโมทนะครับ รถจะร้องแล้วรถจะดับเองภายใน10 วินะครับสังเกตไฟหน้านะครับเดี๋ยวผมกดล็อกให้ดู รถดับนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะการขโมยราคา 1,200 นะครับรับประกันให้1 ปีรีโมท2ตัวกันน้ำเนาะก็ใครอยากติดตั้งก็วันนี้ก็ พิมพ์ไปเลยใน Google เนาะกันขโมยรถนะครับ อยากดูรถรุ่นอะไรก็พิมพ์รุ่นรถต่อไปเลยเนาะแต่ต้องพิมพ์คำว่าการขโมยรถก่อนเนาะ วันนี้ติดไปอีกคันเนาะวันที่16 พฤศจิกายน 2525 วันนี้ต่อเชียงใหม่ครับคงครับ